หนังสือร่ำรวยมีสุขอย่างยั่งยืนเนี่ย ผมก็เป็นสิ่งที่ ผม คิดนะฮะหาแนวทางเนี่ยสร้างความสุขให้กับตัวเองนะแล้วก็พยายามสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองตั้งแต่สมัยยังจน นะค่อนข้างจนเลยตอนเด็กๆแล้วก็ว่าอยากจะร่ำรวยจะร่ำรวยได้ยังไงนะพอโตขึ้นจะมีความสุข ที่ยั่งยืนได้ไงเพราะว่าเห็นคนอื่นมีความสุขประเดี๋ยวประดาวแล้วเดี๋ยวก็มีความทุกข์เข้ามาแทนบางคนก็รวยเดี๋ยวเดียวแต่จนเรื้อรังเราจะทำยังไงนะฮะก็ รวบรวม ความคิดต่างๆประสบการณ์เนี่ยเขียนเป็นหนังสือออกมานะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหนุ่มสาวคนที่จะหาแนวทางสร้างตัวเองและคนที่อยากจะมีความสุข ที่ยั่งยืนไปนานๆนะครับใครอยากจะทราบรายละเอียดก็ต้องไปติดตามในหนังสือนี้ก็จำหน่ายโดย ซีเอ็ด Book นะฮะนะอันนี้ก็ endorse โดยกรุงเทพธุรกิจแล้วก็ จะจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมเป็นต้นไปนะฮะที่ ซีเอ็ด Book ครับก็หวังว่าแต่ละคนอ่านแล้วก็จะได้ประโยชน์ตามสมควรนะฮะ